รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งในรายการ THE IDOL คนบันดาลใจครับ เหมือนเคยนะครับ รายการนี้ก็จะมาขับเคลื่อนความฝัน และก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชม ซึ่งในสัปดาห์นี้ครับไอดอลของเรานั้นถือว่าเป็นผู้มีความคิดสร้างสรรค์ดีเลิศครับ เพราะว่าเขาเป็นเจ้าของบริษัทตือจำกัดนะฮะ ซึ่งเป็นบริษัทออร์แกไนเซอร์ชื่อดังของเมืองไทยนะครับ ที่จัดงานใหญ่ ๆ มาแล้วหลายต่อหลายงานครับ ไม่ว่าจะเป็น Bangkok Fashion Week และก็อีกมากมายนะครับ แต่วันนี้ครับถ้าคุณผู้ชมได้ดูชีวิตของเขา คุณผู้ชมจะทราบว่าวิธีการจัดระบบความคิดในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ของเขาเนี่ยดีเยี่ยมเลยนะครับ เราไปชมชีวิตของพี่ตือคุณสมบัษร ถิระสาโรชกันเลยครับ
แอร์ LG อินเวอร์เตอร์ ยิ่งเงียบ ยิ่งประหยัด ยิ่งน่าลงทุน
ลูกค้าต้องมาที่หนึ่งลูกค้าต้องมาที่หนึ่งเสมอ พี่บอกกับลูกน้องทุกคนว่าบริษัทเราต้องพูดคำว่า yes ต้องพูดคำว่าได้ ถ้าเกิดว่าพูดคำว่าไม่ได้เกิน3คำพี่ด่าเลยทุกอย่างในโลกนี้เราบอกว่าเราทำได้มันก็ต้องได้
สวัสดีครับพี่ตือ นี่คือโต๊ะทำงานที่พี่ตือคิดงานต่างๆ ในเมืองไทยหลาย
ค่ะ
ๆ งานเลยใช่ไหมทำกันกี่คนครับ
5-6 คน
คน 6 คนที่สามารถจัดงานให้มันดูใหญ่อลังการได้ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ค่ะจริงๆบางงานก็ใช้แค่3คน
3 คนเอง
อาชีพเราคือเวลาเราคิดอะไรได้ปั๊บเราก็จัดการให้มันเกิดขึ้นให้ได้มากที่สุดแล้วก็หาวิธีดิวกับเฟืองต่างๆให้ได้มากที่สุดมาในการทำงานเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ยากนะครับในการที่เราจะบริหารการจัดการ
ตอนเด็กๆเป็นคนที่ชอบเรื่องการจัดการอะไรอย่างนี้ไหมครับ
ตอนเด็กๆจำได้ว่าได้เป็นหัวหน้าสารวัตรนักเรียนคอยจัดการเธอวันนี้สารวัตรคนนี้ไปเฝ้านู้นไปเฝ้าห้องน้ำไปเฝ้าสนามเด็กเล่น หรือว่าจัดการกับเพื่อนในห้องเรียนคือตอนเป็นเด็กจะมีเพื่อนขาเป๋แล้วก็มีเพื่อนที่เป็นโปลิโอ1คน
ครับ ครับ
แล้วมีเพื่อนผู้หญิงอีกคนหนึ่งแบบข้างหนึ่งดำข้างหนึ่งขาวเพราะว่าเขาเดินตากแดดมาโรงเรียน ก็เลยจะจัดการให้3คนนี้อยู่กับเพื่อนในห้องเรียนอย่างไม่ผิดปกติเราก็เดินขาเป๋เหมือนเขาแล้วก็บังคับเพื่อนในห้องเรียนเดินขาเป๋เหมือนเราก็จะทำให้เขาไม่ต้องรู้สึกว่าเขาผิดปกติอะไรเงี้ยเป็นนักจัดการ แต่ว่ามันจะมีปัญหาอันหนึ่งที่เรา control ไม่ได้คือเพื่อนในห้องเรียนนี่มันไม่ยอมทำการบ้านไม่เข้าใจว่าทำไมคนพวกนี้เขาถึงไม่ทำการบ้านมาโรงเรียนแล้วโดนตีทุกวันก็เลยไม่ทำการบ้าน1อาทิตย์เพื่อจะได้รู้ว่าทำไมเขาถึงไม่ทำการบ้านก็ไม่ทำการบ้านไม่เรียนหนังสือไม่อะไรก็โดดเรียน1อาทิตย์ก็รู้สึกอึดอัดมากเลยว่าอยู่ได้ยังไงอะไรเงี้ยตอนนั้นก็โดนปลดออกมา
เข้าใจเพื่อน
ได้ <laughs> เป็นสารวัตรนักเรียนแล้ว ตอนหลังก็เดินไปบอกเขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยคือเราอยากลองรู้ว่าทำไมคนพวกนี้เขาถึงไม่ยอมเรียนหนังสือไม่ทำการบ้านแต่ตอนนี้ก็กลับมาทำเหมือนเดิม แต่ในที่สุดพี่ก็ให้มันลอกการบ้านเลยแล้วก็บอกอ่ะเธอลอกไปจบ
อย่างน้อยก็มีงานส่งครู
ถูกหรือทำไม่ทันเช้ามาก็บอกให้เพื่อนว่าช่วยมันลอกการบ้านเพื่อนก็มาช่วยกันทำการบ้านให้มันแล้วก็จบด้วยกัน
แล้วทำไมถึงเลือกที่จะentrance เข้าสถาปัตย์
ตอนนั้นเรียนอยู่ที่มองฟอร์ตเพื่อนชวนไปสอบสถาปัตย์ก็ไปสอบเป็นเพื่อนเพื่อนอ่ะ ไปสอบแล้วเพื่อนก็สอบไม่ติดกันเราก็ดันไปสอบติดหลังจากนั้นก็เลยต้องเรียนต่อเพราะว่าสอบเข้าได้
แล้วพี่ตือต้องเป็นคนที่มีพื้นฐานทางด้านศิลปะด้วยนอกจากเรียนเก่งอย่างเดียว
ก็พอจะมีบ้างแต่ก็ไม่ได้วาดรูปเก่งวาดในแบบที่เราอยากวาดคือพี่มักจะทะเลาะกับอาจารย์นะเวลาทำโปรเจกต์ทำอะไรเนี่ยอาจารย์ก็จะชอบบอกว่าทำไมเธอไม่ทำแบบนี้1
แบบสถาปัตย์ อ่า
2 3 4 5อะไรเงี้ยพี่ก็จะบอกว่าอาจารย์หนูเนี่ยรักอาจารย์นะแต่หนูรู้สึกว่าอาจารย์อยากให้หนูเป็นเหมือนอาจารย์ซึ่งหนูไม่อยากเป็นเหมือนอาจารย์หนูอยากจะเป็นในสิ่งที่หนูอยากเป็น
ครับ
อาจารย์ก็ให้ดี
หมายถึงว่าดีมาก
ให้เกรดให้ดี
<laughs>
เราก็จะเป็นคนนิสัยอย่างนี้
ค่อนข้างแตกต่างกับสิ่งที่เขาอยากให้เป็น
ใช่ไม่งั้นมันก็จะกลายเป็นเหมือนคนอื่น
เพราะว่าอะไรเหมือนคนอื่นแล้วมันเบื่อหรือมันจำเจหรือว่าอะไรครับ
แม่ชอบพูดโจ๊กนะจริงๆแล้วคนเราเนี่ยถ้าทำอะไรก็ต้องให้เป็น main talent อย่าให้เป็น extra ถูกผิดไม่รู้แต่ขอให้เป็นตัวเองยังไงเราก็ต้องเป็นนักแสดงนำเราไม่ได้เป็นตัวประกอบ
ตอนที่อยู่ในสถาปัตย์เนี่ยได้ทำกิจกรรมอะไรเยอะแยะเหมือนที่เขาทำไหม
ทำอ่ะพี่ก็ทำพี่ก็เต้นหางเครื่อง
<laughs>
เต้นลูกทุ่งถาปัดอะไรเงี้ยเป็นเต้นหางเครื่องทำเสื้อผ้าทำอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นคนชอบแฟชั่นชอบอะไรตั้งแต่เด็กอยู่แล้วแล้วชอบกิจกรรมเราเป็นคนทำเสื้อผ้าไม่เก่งแต่ว่าเราจะรู้ว่า
อืม เอาอันนี้เหมาะกับอันนี้มิก
เสื้อแบบนี้ใส่ยังไงจะสวยเสื้อแบบนี้คนนี้จะใส่ยังไงจะสวยสีแบบนี้อยู่กับคนนี้คนนี้จะยังไงอะไรคือเราจะมองเห็นสิ่งเหล่านี้ซึ่งมันก็เป็นการ
เออ ครับ
mix and match ในสิ่งที่เราชอบมันเป็นเฟืองต่อเนื่องกันไปเราไม่ได้รู้หรอกว่าจริงๆแล้ววันนี้เราทำตรงนี้แล้วเดี๋ยวในอนาคตจะเป็นไงพอเรียนจบปั๊บเนี่ยพี่ก็เอ๊ะชีวิตนี้มันจบแล้วมันจะยังไงดีอ่านหนังสือเราก็อ่านหนังสือ เขาก็มีรับสมัคร display พี่ก็ดีเหมือนกันกว่าแล้วก็ไปสมัคร ปั๊บก็พอดีได้งานทำที่เซ็นทรัลก็ทำมา2 ปีก็มา
แล้วก็ถือว่าเข้าทางเราเลยไหมครับ
ก็เข้าทางก็ได้เรียนรู้ก็มีได้เห็นโลกเป็นคนกลัวโง่ตลอดชีวิตนะอยากเห็นอะไรใหม่ๆอยากรู้อะไรใหม่ๆก็เลยปรึกษาเพื่อนในนั้นเพื่อนก็มีที่นี่เขาที่บริษัทโฆษณาเขารับสมัครคนทำเป็นโปรดิวเซอร์
ครับ
ไปสมัครเขาก็ไปถามเขาก็บอกพี่หนูทำอะไรไม่เป็นนะแต่หนูว่าหนูทำได้เราก็เอา port ของเราเนี่ยไปให้เขาดูบอกว่าเนี่ยงานของเราเป็นอย่างนี้เขาก็ดูเขาก็ชอบเขาก็ให้เป็นโปรดิวเซอร์ไปทำ
ให้เลยให้เป็นโปรดิวเซอร์เลย
ฮะ
การทำงานที่ก่อนหน้านี้กับตอนที่มาทำโฆษณารู้สึกว่ามันแตกต่างกันไหมครับ
มันเป็นเฟืองต่อเนื่องกันมากกว่าสิ่งหนึ่งที่ได้เรียนรู้ก็คือในเรื่องของไลฟ์สไตล์ เรื่องของการใช้ชีวิตของคนเรื่องของการขายของ
ครับ
คือเราไม่เคยรู้เลยว่าของสิ่งหนึ่งมันจะขายยังไงทำยังไงให้คนสนใจทำยังไงให้คนคือเราก็ได้เรียนรู้จากตรงนี้
เรื่องของการที่จะทำให้สินค้า
เรื่องของการจัดการเราก็ถือว่าเราได้จัดการเพราะเราได้มาเป็นอาชีพโปรดิวเซอร์ซึ่งสมัยก่อนนี่การจัดการมันคนเดียวต้องทำหมดตั้งแต่ติดต่อ
ทำ ประสานงาน
ประสานงาน casting ทำสไตลิสต์ทำทุกอย่างมันก็ต้องทำเองหมดพอถึงจุดหนึ่งปั๊บเราก็รู้สึกบอกตัวเองว่า มันมีด้านอื่นอีกที่เราอยากทำแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรพี่ก็มาทำก็ออกมาเปิดบริษัทเองในที่สุดวันหนึ่งเราก็เข้ามาในวงการจัดงาน
เปิดบริษัทเลยป่ะครับ
พี่บอกกับลูกน้องทุกคนว่าบริษัทเราต้องพูดคำว่า yes ต้องพูดคำว่าได้ได้ค่ะ
ขออะไรมาลูกค้าขออะไรมา
ได้ค่ะได้ครับถ้าเกิดว่าพูดคำว่าไม่ได้เกิน3คำพี่ด่า
ได้ค่ะ